ก็อันนี้เป็นลักษณะของอาคารแบบไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการออกแบบด้วยการศึกษาจาก เส้นใยไม้ไผ่
อืม
วิธีการน่ะก็คือว่าผมก็ดัดโค้งเป็นคันธนูนะครับแล้วเอาแรงดีดคันธนูเนี่ยมารับแรงพวกโครงสร้างทั้งหมด
คันธนู อืม
เพราะว่าแรงพวกนี้มันมีแรงมาก แรงโค้งของไม้ไผ่ แรงโค้งของไม้ไผ่นั่นคือสิ่งที่มันเป็นแรงโค้งสปริงและยืดหยุ่นเนี่ยกงได้สอนไว้ว่าพวกนี้มันมีแรงดีดเยอะ พอมีแรงดีดเยอะแล้วเนี่ยมันก็มีแรงรับเยอะ พอเราเราขึ้นแรงรับตัวนี้เราก็เอาอกไก่เนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นโครงสร้างทรัสแบบเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการตัวตัวโครงสร้างที่มันยาวเนี่ยเราก็ถักถักมันจะเห็นว่าที่สมชายบางจุดเนี่ยจะต้องถัก
อ่า อืม
ถักไอ้ตัวนี้ก็คือการถักแบบไม้ไผ่แต่ว่าเราต้องใช้โครงเหล็กในการถักแฝงไว้แต่ภาพลักษณ์ที่เราออกมาเนี่ยเราจะเป็นลักษณะของไม้ไผ่ทั้งหมดที่เราจะไป cover โครงเหล็กนะครับเพื่อจะทำให้ตัวเนี้ยหนึ่งก็คือมันแข็งแรงล่ะสองก็คือเราไม่ต้องใช้แรงในการที่จะอัดไม้ไผ่มันมากเพราะว่าถ้าเราใช้เหล็กแล้วเนี่ยเออมันก็เป็นวัสดุอุตสาหกรรมที่มันก้ำกึ่งระหว่างเออความปลอดภัยของเราแล้วก็เราก็ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เราก็ cover มันด้วยการไปประดับก็คือครอบไม้ไผ่ทั้งหมดที่เป็นเหล็กเราก็ครอบมันให้หมดพอครอบให้หมดแล้วเนี่ย
อืม
มันก็มองไม่เห็นว่าเป็นไม้ไผ่ มันก็จะกลายเอ้ยมองไม่เห็นเป็นเหล็กมันจะเห็นเป็นไม้ไผ่ เป็นไม้ไผ่หมดแต่พื้นเนี่ยเราเนี่ยมีมีการจอยน็อตไปแล้วเดี๋ยวเราโบกปูนทับ โบกปูนทับก็จะมองไม่เห็น เป็นวิธีการตกแต่งภายในฮะให้มองไม่เห็นว่าเราขึ้นมาได้ยังไง
เดี๋ยวให้ดูพื้นหน่อยความคิดของพื้นที่
ใช่ครับ
พื้นคือจักรวาล
ให้ข้างล่างเนี่ยดูสะอาดแล้วก็เป็นลักษณะของวนคอมโพสแบบจักรวาลก็คือมีทั้งอาทิตย์และดวงพระจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามีจุดอันสองอันตรงนี้เป็นอาคารที่เอาไว้สำหรับต้อนรับต้อนรับและส่งเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็คือ เราก็สามารถมีร้านกาแฟได้
อ่าร้านกาแฟ
เราก็มีร้าน souvenir ได้เรามีร้านขายผักได้เพื่อจะเอารายได้เข้ามาอยู่ที่นี่เพื่อจะทำให้ตัวนี้มันไม่ใหญ่นักลักษณะของการตั้งอาคารนะครับขออนุญาต
ใช่ โอ้ย อ่า
เราจะตั้งรับ
ทางธนู
ถนน ตรงนี้ถนน
ทางเข้า
ถนน
นี่ถนนหน้าบ้าน
อ่านี่ตรงนี้ถนนที่แบบเข้าหน้าบ้านแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางนี้ใช่ไหมฮะแต่คนออกเนี่ยจะออกทางนี้
ถนนหน้าบ้านถนนหน้าบ้านคนจะเห็นอย่างเงี้ย อืม
ทีนี้พอเวลาคนออกทางนี้เนี่ย เราจะมีร้านกาแฟตรงนี้
อือหือ
ก่อนจะออกก็กินกาแฟก่อนก็ได้หรือว่าของซื้อของก่อนก็ได้
อย่าสึกกันเลยทีเดียว ล่อทุกวันเลยเนี่ยล่อทุกวันเลย
แล้วเดี๋ยวเราเราจะมีแผงแผงตั้งบริเวณสองข้างนี่จะมีต้นไม้ของเราที่ตั้งอยู่แล้วพอสองข้างเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ลมเนี่ยตรงนี้มันเย็นละมีต้นไม้ที่แบบพัดให้ให้ลมอากาศถ่ายเทเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเย็นพื้นหินขัด
แล้วออกตรงนี้อีกนะ
ใช่ฮะตรงนี้จะมีหลังคา double ชั้นอีกสูงอีกเมตรหนึ่งก็จะกลายเป็นหกเมตร
หลังคาเป็นไม้ไผ่นะคะ
เป็นไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่ค่ะ
เป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่ที่สับแบนๆเป็นแบบแบบนี้แต่สับแบนๆครับ
ใช่ใช่ที่เราทำพื้นกันอะที่เราทำพื้นเรือนเรือน
แล้วพอเงยขึ้นไปตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นไม้ไผ่สับฝ้า ตัวนี้ก็เป็น
ประกบฉนวน
เป็นไม้ไผ่ ตรงนี้เป็นไม้ไผ่ ตรงนี้เป็นไม้ไผ่สับฟากหงายหงายหน้าลงมาหงายผิวให้มาหาเรา แล้วก็มีฉนวนที่เป็นยางมะตอย
ใช่
กันน้ำรั่วลงหัวเรา
อืม
แล้วก็ข้างนอกเราก็ปิดไอ้ไอ้สับฟากอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้อาคารเนี้ยดูเป็นแบบ eco-friendly เลย เป็นธรรมชาติทั้งหมด
อ่า
เป็นธรรมชาติทั้งหมด เอ่อตรงเนี้ย หลังคาตัวนี้นะฮะ
ชอบมาก
หลังคาตรงนี้เราจะมีชั้นหนึ่งเนี่ย
ถูก
ตั้งเสาขึ้นมา ตั้งเสาขึ้นมาแล้ว เราก็ครอบอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อจะทำให้ลมเนี่ยมันถ่ายเทแล้วออกข้างนอก
อืม
ลมเย็นเนี่ย ลมร้อนอ่ะ
ข้าว
ลมเย็นมันจะเข้าลมร้อนมันจะดูดออก
ข้าว ออกตรงเนี้ย
เพราะลมเนี่ยมันเข้ามาจากข้างๆ เห็นไหมฮะว่า
อืม
เรามีลมอยู่พัดอยู่ธงปลิวอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเข้ามาข้างใต้เนี้ย แต่นี่มันฝ้ามันเตี้ย
อืม
ถ้าเราอยู่เนี่ยฝ้ามันสูงประมาณห้าเมตร แล้วตรงอกไก่เนี่ยสี่เมตร เพราะฉะนั้นตรงโถงเนี่ยมันจะรับลูปลมให้มันขึ้นไปตรงนี้ พอรับลูปลมขึ้นมาเนี่ยเราจะนั่งสบายมาก นั้นคนที่มาเป็นแขกของเราเนี่ยเขาจะนั่งกินกาแฟอย่างสบาย พอนั่งสบายแล้วเขาก็จะคิด
ดีกว่า
เฮ้ย ฉันซื้อไอ้นี่ดีไหมฉันฉันไอ้นั่นดีไหม
การตลาด
นะฮะ ตลาด เราอยู่กับแบบครับ เราก็อยู่กับการขาย นี่
ให้กินข้าวด้วยเลยเดี๋ยว
เดือนอ่ะพอ
สองเดือนเห็นไหมเธอ
พอเดือนแรกเนี่ยเราได้เห็นโครงหลังคาอะไรแล้วล่ะฮะ
เดือนแรกเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ย ผมคิดว่า มันทำได้อีกเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่า
เราต่อเติม
ไอ้หลังคาเสร็จเนี่ย ไอ้เสาต่างๆ เนี่ยเราก็มา
ขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง
เราเราก็มาครอบมัน
ใช่
คือหลังคาเสร็จเนี่ยไอ้นี้ไอ้นี่ต้องเสร็จก่อน แล้วก็หลังคาเสร็จแล้วเราก็ทำข้างล่าง เราก็ทำข้างล่าง
เราเรากำลังดูว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันจะประมาณสักเท่าไหร่ในกรณีที่เราใช้เหล็กประมาณเหล็กกลมประมาณสักสี่นิ้วเองเนาะ
สี่นิ้วครับสี่นิ้ว
ไม่กี่เส้นเองแล้วไม้ไผ่ก็ลำแล้วไม่กี่ตังเองนะคะเนี่ย
สี่นิ้ว อันนี้ใหญ่กว่านี้หน่อย
อ่า เดี๋ยวเราเรามีเจ้าภาพเหล็กเจ้าภาพ กับอ่าไม้ไผ่เราก็แทบจะเรียบร้อยแล้ว กลุ่มของสมชายจะมาทำพื้นอาทิตย์หน้าเลย แล้วก็ทำเสาขึ้นมาเลยค่ะ
ทำ ปรับดินปรับดินฮะ ปรับดินก่อน
มาปรับดิน
ปรับดินก่อน ปรับดินให้ได้ระนาบ เพราะว่ามันอาคารมัน คือถ้ามันมันเล็กอะอย่างสักอันนี้คือสี่ละหน้ากว้างสี่
ใช่ใช่
สี่คูณสี่เนี่ยมันเล็กเกินไปสำหรับการทำ ไอเนี่ยเหมาะสมกับการลงทุนหน่อย ผมว่ามันไม่มากไปกว่ากัน แล้วก็มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเราสวยด้วยครับ
สวยด้วย สวยด้วยสวยด้วย
แล้วมันทำให้โครงสร้างของอาคารเนี่ยมันดูชัดเจนแล้วมันทำงานของมัน โครงสร้าง
สมบูรณ์สมบูรณ์
ใช่
อ่านิมนต์กินข้าวได้แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์กรกฎพาครอบครัวมาทำอะไรกับคุณแม่ที่หุบเขาโพธิสัตว์คะ
ครับ เอา ครอบครัวมาช่วยกันทำตัวนี้มาถวายครับ
อ่า
แล้วก็เอามาสำหรับแบบ สำหรับเรียนต้อนรับ แล้วก็เรียนขายกาแฟครับ
ค่ะก็เป็นโครงการ หัวใจเดียวกันและพันมือที่เป็นรูปธรรมเป็นวันเด็กค่ะโครงการนี้เราเกิดขึ้นในวันเด็กๆเด็กๆคือของขวัญของแผ่นดินใช่เปล่าลูก
ใช่ไหมลูกตอนนี้
เด็กไม่รู้ว่าเด็กคือของขวัญแต่ยายจะบอกว่าวันนี้เด็กๆนั่งรถมากับพ่อแล้วก็มาเล่าให้ยายฟังว่าไม้ไผ่กับเหล็กที่จะออกมาเป็นเนี่ยค่ะ งานที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ภายใน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เราจะเห็นสิ่งนี้เป็นปาฏิหาริย์ของเด็กๆที่จะช่วยกันและเราหวังว่าตั้งแต่วันเด็กปีนี้วันที่เก้าเด็กๆอาจจะไม่ได้ไปนั่งที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่เด็กๆมีที่นั่งในโลกนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะพ่อก็ทำให้ดูมีความสุขให้เห็นขอให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าพ่อแม่คือครูของเราในบ้านนะเด็กๆอยู่ที่ไหนก็ตามอย่าลืมนะคะใครรักหนูมากที่สุด
อ่า แล้วก็ เดี๋ยว
พ่อแม่พ่อแม่ <laughs> สาธุลูกได้แล้วเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเอาวันเด็กก่อน
ครับ
กินได้จริงลูกไปตกลงจะไปเล่นไหมโมบายอ่ะไปไปไปครับไปไปไป
ได้ครับ ไปครับไปครับ